สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงสาธิตการปลูกผักโขมนะครับ ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคลังอาหารชิโลนะครับ ร่วมกับบริษัท Kingdom Organic นะครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่กับประธานบริษัท Kingdom Organic นะครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์หนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณหนึ่งครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นโครงการอะไรยังไงครับ
นี่เป็นโครงการพัฒนาผู้นำและชุมชนเกษตรอินทรีย์ค่ะ แล้วก็เราโครงการที่พุทธไทยสงฆ์เนี่ยเป็นโครงการที่ Kingdom Organic Network Thailand นะคะ ซึ่งเราเป็นบริษัทในการ ทำด้านเกษตรอินทรีย์ โดยการเข้ามาพัฒนากับพี่น้องเกษตรกรที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการ เริ่มต้นในการพัฒนาผักโขม ได้มีการทำในแปลงทดลองแล้วจนย้ายมาเป็น แปลง Pilot Project นะคะ แล้วก็ขยายผล นะคะ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมทำเกษตรอินทรีย์แปลงใหญ่นะคะ เป็นผักโขมอินทรีย์แปลงใหญ่ แล้วเราได้รับการสนับสนุนนะคะ จากจิสด้านะคะ ในระบบของ Smart Farming เพราะว่าจะพัฒนาพี่น้องเกษตรกรนะคะ ให้มีโอกาสได้สร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้สร้างการพัฒนาอย่างยั่งยืน และโดยก็จะสร้างผู้นำเพื่อให้ผู้นำเนี่ยไปสร้างทีมเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรที่มีศักยภาพความสามารถสำหรับโลกปัจจุบันแล้วก็โลกสมัยใหม่นะหรือว่าเรียกว่า Smart Farmers นะคะ เราก็ยังนำเรื่องของเทคโนโลยีการเกษตรนะคะ อย่างเนี้ยเราได้โครงการสนับสนุนโดยความร่วมมือจากจิสด้านะคะ ในเรื่องของระบบการบันทึก Smart Farm นะคะ ขึ้นในระบบดาวเทียมนะคะ แล้วก็รวมทั้งของเดป้าเราได้โรงเรือนอัจฉริยะนะคะ ในการที่จะพัฒนาสายพันธุ์ของผักโขมนะคะ ในโรงเรือนอัจฉริยะจะมีเรื่องของระบบ IoT นะคะ เข้ามาเพื่อให้ได้เงื่อนไข condition ที่ตรงกับคุณสมบัติที่ปลูกผักโขมที่เราต้องการนะคะ
ก็จะเป็นผักขม อินทรีย์ 100% ครับ เราจะไม่มีสารปนเปื้อนใดๆครับผม ก็การสาธิตที่จะทำแปลงผักขมนี้ก็คือขั้นตอนแรก เราก็จะ ตอนไถเราก็ไถไว้แล้วเนาะแต่ทีนี้เราก็มาเริ่มทำแปลงเลยเนาะ ก็ทำการทำแปลง
แปลงขนาดเท่าไหร่คะ
นี่ก็ ความกว้างของแปลงก็1 เมตร 20พอประมาณครับ1 เมตร 20ความยาวก็น่าจะ40 เมตรครับ ความยาว40 เมตร ซึ่งตรงนี้ก็ ตอนขั้นตอนแรกที่เราจะทำแปลงแล้วก็เพื่อที่เราจะ ที่เราเกลี่ยขึ้นมาอย่างนี้ก็คือเพื่อที่ จะให้ดินด้านล่าง เราจะได้สับดินด้านล่างแล้วจะได้ผสม ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวด้านล่างนี้ก่อน นี่นะครับ ผมเตรียมวิธีเตรียม ก็ทำแบบนี้ขึ้นมา ทั้งสองฝั่ง เนาะ สองฝั่งให้เสมอ เพื่อที่เราจะได้ปรับพื้นที่ที่เราจะลงเมล็ดให้มันเสมอ เสมอเผื่อที่เวลาเราให้น้ำมันจะได้ไม่ต้องมี น้ำไปขังตรงนั้นน้ำไปขังตรงนี้ก็คือ ลักษณะนี้เราก็จะทำ ที่ผมทำให้มันแน่นแบบนี้ก็คือ
คือขุดขอบขึ้นมาข้างๆก่อนใช่ไหมครับ
ครับผมขุดขอบขึ้นมาข้างๆตรงกลางนี้เราก็จะทำเอาปุ๋ยคอกลงใส่ก่อนครับ
แล้วตรงกลางนี้เราจะทำอะไรครับ อ๋อ
เราจะเตรียมประมาณ2 สัปดาห์ เราจะเตรียมแปลงไว้ประมาณ2 สัปดาห์ 2 สัปดาห์เพื่อที่จะให้ดินกับปุ๋ยคอกเนี่ย ให้เขามีอยู่ตัวอิ่มตัวก่อน พอเราทำแบบนี้เสร็จเนาะ ก็จะมาเทลงตรงร่องตรงกลางแบบนี้นะครับ
ใส่อะไรมั่งคะไอ
ตัวนี้จะมีแกลบผสมด้วยครับสัดส่วนของแกลบนี่ก็
เวลาเราผสม
อยู่ในขี้วัวถุงหนึ่งนี่ก็จะอยู่สัก จะมีแกลบอยู่1 ปิ๊บ
แกบหนึ่งปี๊บ
ครับแกลบ1 ปิ๊บเราผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะครับ
แกบเผาหรือว่าแกบธรรมดา
แกลบดิบครับ
แกบดิบ
ครับผม เราก็มาใส่แบบนี้
แล้วหนึ่งแปลงนี้เราใส่ปุ๋ยคอกประมาณกี่ถุงครับ
5 เม็ดต่อ 1 ถุงนะครับ
เดี๋ยวเราก็ไอ้ถ้าไหนเป็นพลาสติกเราก็จะเก็บออกเนาะไอ้ที่มันปนเปื้อน
ครับผม
ครับพลาสติก
เพราะว่าป้องกันการปนเปื้อนในแปลง
ใช่ครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปถ้าเรา ใส่ขี้วัวเสร็จ อย่างที่ผมทำร่องแบบนี้ขึ้นมาก็คือ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาสับดินตรงนี้
<laughs>
สับกลบลงมาแบบนี้
เออ
การเตรียมแปลง
ดิน
อันนี้หลังจากเราสับดินแล้วทีนี้เราก็จะมา
ไอ้ผักพืช ถ้าเราใส่โขมันก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยตัวนี้
ปรับปรุงให้
อืม
หญ้าหวายมันหมดแล้วเนี่ย
ร่องที่เราจะเตรียมหว่านให้
อืม
แต่ก่อนป่าเป็นป่าหญ้าหวายแบบตรงนี้
มันเสมอเนาะให้มันเราจะสับลักษณะนี้
อืม อืม
เราได้พักดินเรา
เราสับลักษณะนี้ก็คือให้มัน
มีดินเรา เอาน้ำ
คลุกเคล้าเข้ากับ ปุ๋ยคอกที่เราเทลงไปตอนแรก เนี่ย ทำแบบนี้นะครับผม ถ้าเราเกลี่ยปุ๊บมีวัชพืชเราก็เอาวัชพืชออกอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยมันจะเห็นวัชพืชแบบนี้
อืม
นี่คือตัวหญ้า
ก็จะทำให้เสมออย่างเงี้ย
ความสูงแปลงเท่าไหร่นะช่างวัด
ความสูงแปลงตัวนี้ก็จะอยู่ถึง20 ถึง 40 เซนครับ
ร่องนั้น
ความกว้างของร่องตรงนี้ก็จะอยู่ที่50 เซนครับ
50 เซน
ครับผม
ค่ะ
50 ถึง 60 เซน
แล้วพื้นเราเอียงไหมพื้นเราเอียงลาดไหม
ตรงนี้พื้นเอียงครับ
พื้นเอียงไปฝั่งนู้น
ค่ะ
ฝั่งทางนี้จะสูงทางนู้นจะต่ำ
เพื่ออะไร
ก็เวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยน้ำก็จะได้ไหลลาดลงไปตามร่อง
อืม
เพื่อที่จะไปลงบ่
อืม
อที่เราเก็บน้ำไว้ใช้
น้ำไม่ขังใช่ไหม
ครับใส่ปุ๋ยคอกเสร็จปุ๊บเรา เอาสับดินลงแบบลักษณะตอนแรกที่ผมสับให้ดู
อืม
ทิ้งไว้สัก2 สัปดาห์
อ๋ออยากให้ทิ้งไว้2 สัปดาห์ก่อน
ครับอยากให้ทิ้งไว้สัก2 สัปดาห์
แล้วระหว่างทิ้งนี่ต้องพ่นจุลินทรีย์อีกไหม
ครับต้องพ่นก่อน
พ่นยังไงพ่นทุกวันหรือว่าทุกๆกี่วัน
ก็ ตรงนี้ทุก3 วันพ่นทีหนึ่ง
ทุก 3 วันพ่นทีหนึ่งสัก2 สัปดาห์
ครับผม
เพื่อ
เพื่อที่เราจะเพื่อที่จะให้ดินเขาเนี่ย ปรับสภาพไอ้พวกนี้พวกขี้วัวขี้ควายแล้วก็จุลินทรีย์ที่เราพ่นลงไปอ่ะเขาจะไปปรับสภาพดินเขาจะไปฆ่าพวก
เคมีถ้ามันติดค้างมา
เคมีให้มันหมดสิ้นไปให้มันเป็นอินทรีย์ 100% ครับผม
อ๋อ โอ้เยี่ยมเลยเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หวานเลยไหมคะ
ค่ะ
ตอนต่อไปเป็นขั้นตอนของการหว่านนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อยานิสานะคะ เป็นเกษตรกรอยู่ที่นี่ค่ะ ในแปลงทดลองของเราที่นี่นะคะ ตอนนี้เราทดลองหว่าน ในระยะ 40 เมตร นี่เราจะใช้ เมล็ด จาก 5 กรัมเป็น 10 กรัมค่ะ ผสมกับทราย 240 กรัม ในการที่จะหว่านอันนี้นะคะอันนี้จะเป็นทราย
ที่เราผสมทรายเพื่ออะไรครับ
เพื่อที่เวลาที่เราหว่านนะคะ มันเพราะว่าผักโขมเมล็ดเขาจะเล็กมากนี้จะเป็นทรายที่เราใช้ค่ะ
เมาอย่างนี้
เก็บ
ค่ะ
สิ่งแปลกปลอมออกหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเมล็ดผักโขม
แล้วเราก็ใช้เมล็ดผักโขม
ค่ะ
โอ้โหเม็ดเล็กมากเลยครับ
ค่ะนี่แหละค่ะ สาเหตุที่เราต้องใช้ทรายผสม เพราะว่าเมล็ดตัวนี้เล็กมาก
อ๋อ
แล้วก็
ค่ะ
เพื่อเวลาหว่านมันจะได้ไม่ปลิว
แล้วเราก็จะ ค่ะ แล้วเราจะเทตัวนี้ลงไปนะคะ พอเราเทไปเสร็จ เราก็จะปิดฝาอย่างเงี้ยค่ะ เขย่า
ครับ
เพื่อที่เมล็ดกับทรายจะเข้ากัน ก็จะหวาน ถ้าเราใช้มือในการสัมผัสเราจะรู้ว่าค่ะว่าปริมาณที่เราหว่านไปนี่มันมีมากมีน้อยขนาดไหนค่ะมันสามารถควบคุมได้ในการที่เราใช้เมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะไม่สิ้นเปลืองนะคะ
เมล็ดค่ะเมล็ดเรา
อ๋อเมล็ดมันก็จะติดกับทราย
ใช่ค่ะ
มันก็จะกระจายสม่ำเสมอ
โดยจะ ค่ะ จะหว่านไปทีละครึ่งหนึ่งนะคะ
อ๋อครับ
เราจะหว่าน
ถึงแบ่งครึ่ง
ค่ะแบ่งครึ่งแปลงค่ะ
แปลงใช่ไหม ทีละฝั่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เพื่อที่เราจะ
ฝั่งซ้ายขวา
ใช่ค่ะ เพื่อที่ ระยะห่างของเขามันจะได้
เมื่อวานลักษณะนี้พูดไป
แล้วเราก็จะย้อนกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
เสร็จสิ้นแล้วนะคะ
ครับ หลังจากหว่านเสร็จเราทำยังไงต่อครับ
เราจะใช้
นี่มาคนขับรถมา
ฟางนะคะ
ฟาง
เพื่อที่จะปิดคลุมหน้าดิน แต่เราไม่ได้ปิดหนามาก
ฟางอยู่ไหนลุงฟาง
เอาแค่บางๆ
หลังจากวางเสร็จ
โอเคจากหว่านเสร็จนะคะ เราไม่ต้องหนามากนะคะ บางๆก็พอ แค่เป็นร่มเงาให้มันเฉยๆเป็นเงาเงาเฉย
ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการ คุมฟางนะครับ คุมฟางตรงแปลงนะครับ หลังจากที่เราหว่านเมล็ดพันธุ์ไปแล้วนะครับ ก็เพื่อพรางแสงให้กับเมล็ดพันธุ์แล้วก็เพื่อ ป้องกัน ความชุ่มชื้นนะครับเพิ่มชุ่มชื้นให้กับเมล็ดพันธุ์
อายุต่อไปก็ฟางนี่ก็มีส่วนในการเป็นปุ๋ยที่ดี
ฟางนี้ก็เป็นฟางใช้ก็เป็นฟางเก่านะครับก็จะเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับ
เป็นปุ๋ยต่อไปด้วย
อันนี้คือขั้นตอนการคุมฟางเรียบร้อยนะครับ หลังจากคุมฟางเสร็จแล้วก็จะรดน้ำ
แต่ปกติเราจะไม่ได้ใช้แบบนี้ เราจะใช้เป็นสายน้ำพุ่งนะคะ
อ๋อครับ
แต่ว่าอันนี้คือ
ตอนนี้ก็คือเป็นแปลงสาธิตที่เราจะสาธิตในการ ทำ ก็ลดให้ชุ่มไม่ต้องไปแฉะมาก เพราะว่า
มันจะทำให้เมล็ดพันธุ์
เมล็ดพันธุ์ผักขมเนี่ยเขาแรกๆที่เขาจะเติบโตได้เขาไม่ชอบน้ำแฉะจนเกินไปเขาจะ ชอบแบบ ลักษณะแบบชุ่มพอดีพอดี ลด
แล้วหลังจากนี้ประมาณกี่วันครับเมล็ดพันธุ์ถึงจะงอกครับ
ตัวนี้หลังจากที่เราลงวันนี้วันแรก
4 วัน
ก็
4
4 วันถึง
ประมาณ 10
วัน
7 วันนั่นแหละครับผม
วันงอก ในระหว่าง10วันนี้เราต้องรดน้ำเพิ่มไหมครับ
ลดวันละครั้งครับ
แต่ว่าไม่ต้องชุ่มไม่ต้องแฉะ
ใช่ไม่ต้องแฉะจนเกินไปจะลักษณะนี้
อ่า ทีนี้
สแลน สำหรับผักขมเนี่ย อันที่จริงแล้วเราต้อง เอาสแลน 50% เพราะว่า 50% นี่เขาจะรับแสงได้พอดีแล้วความสูงจากแปลง ขึ้นหาผ้าสแลนเนี่ยอย่างน้อย2 เมตร
อืม
ครับผม2 เมตร หรือ2 เมตร 20ก็ได้2 เมตร 40ก็ได้ อย่างเงี้ยแล้วแต่สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ในแต่ละภาค
ทีนี้ทำไมเราจะต้องบังสแลนเราปลูกโล่งๆได้ไหมหรือทำไมเราควรจะต้องบังสแลน
ก็ คือลักษณะถ้าเราปลูกโล่งๆเกินไป
แล้วก็ มันอาจจะเป็นเสี้ยน
ครับอาจจะเป็นเสี้ยนอาจจะอา
แข็งแรงเกิน
อ๋อครับ
ยุในการเจริญเติบโต
แก่แดด
เขาจะออกดอกไว
คือถ้าสมมติมันเจอแดดแล้วมันจะต้นมันจะลำต้นมันจะแข็งเร็ว
ใช่ครับเขา
อ่ามัน
อ๋อ
จะออกดอก
จะแก่
เป็นเสี้ยน
ไว
แดด
มันแข็งอ๋อมันแก่
ตัวนั้นน่ะ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูที่ระบบน้ำกันนะครับ
ลักษณะแปลงของเรามันจะยาวหน่อย ตัวนี้แปลงของเรายาวเราต้องต่อสองฝั่ง
สองฝั่งอ๋อฝั่งโน้นก็จะมี
หัวท้าย วิ่งท่อน้ำ2 นิ้วเนี่ยหัวท้าย
อ๋อ
จริงๆ
สองฝั่ง
จริงๆการวาง
นี่เรามาวางด้านบนนี้ก็คือเผื่อเวลาเราจะ
เดินทำงาน
การทำงานของเราในร่องเนี่ยจะไม่ต้องมีอะไรมา ขัดขวางมาอะไรเงี้ยแต่เวลาเราเปิดน้ำมันจะได้ไม่แฉะในร่องด้วยครับ
อ๋อ
ก็คือเราจะปรับเอาปรับวาล์วตัวนี้เอา
ดูสิระยะน้ำเป็นยังไง
เนี่ย เพราะว่าผักขมเนี่ยตอนเจริญเติบโตหลังจากที่เขางอกแล้ว เขาต้องการน้ำเช้าเย็น เราถ้ามันพุ่งแรงเกินไปเราก็ปรับวาล์วตรงนี้ลง ปรับวาล์วตรงนี้ลงเขาก็จะวิ่งเสมอแบบนี้
แล้วมันได้สม่ำเสมอไหมได้ทุกต้นไหมได้ทุกต้น
ได้ ได้ทุกต้นครับลักษณะนี้ได้ทุกต้นครับผมเขาได้กินน้ำ
อ๋อแล้วถ้าเขาโตขึ้นกว่านี้เขาจะได้ทุกต้นอยู่ไหม
ได้ครับเนี่ย ลักษณะเนี้ยเราอย่าให้มันแตกเนี่ย
อ๋อปรับให้มันอยู่ในร่องให้มันอยู่ในแปลง
ให้มันอยู่ในร่องลักษณะนี้ครับผมเนี่ยเราจะปรับแบบเนี้ย นี่ครับผมเราจะปรับได้ แต่ถ้าเขาโตมาเราก็ยิงเลย ก็จะขึ้นได้ครับ แต่ถ้าเนี่ยแบบเนี้ยเราจะปรับเอาแบบเนี้ย
อืม
เนี่ยตอนที่เขาเล็กๆเราจะปรับแบบเนี้ยเขาจะได้ทั่วเลยครับ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเก็บเกี่ยวกันครับ
ค่ะชื่อนางนิศราค่ะ ก็เป็นเกษตรกรคนหนึ่งที่กำลังทำแปลงทำผักโขมกันอยู่ค่ะ ทีนี้เราจะมาดูวันที่ปลูกของเขาก็คือผักโขมเราจะปลูกวันที่7 กุมภาค่ะ ทีนี้เราจะเก็บเกี่ยวในจากเราจะดูที่ 25 วัน
ประมาณกี่วันครับ
และไม่เกิน1 เดือนค่ะ ที่เราจะเก็บเกี่ยว การดูของเขาคือเราจะดูว่าต้นของเขาอะลำต้นของเขาและใบของเขาอะเราจะไม่ดูที่ว่าลำต้นของเขาจะอวบแข็งแรงเขาจะอิ่มน้ำค่ะเขาจะมีความสูงอยู่ที่ ไม่เกิน 30-40 เซนที่เราจะทำการตัดค่ะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้เขาเกิน1 เดือนไปลำต้นเขาก็จะแก่แล้วเขาใบเขาก็จะเป็นเสี้ยนมันก็จะไม่สามารถไปทำผักโขมอบชีสได้ค่ะ
แล้ว
เดี๋ยวแล้วเวลาการตัดของเราค่ะ
เราเตรียม
เราจะใช้คัตเตอร์ในการตัด
ดียังไม่นาน
ใช้คัตเตอร์ในการตัดเพื่อที่ว่าเขาจะไม่ถูกกระแทก เพราะว่าถ้าเราใช้มีดโกนหรือใช้มีด
ลุงกะต้องสั่งเค้กใหม่
ทั่วไปอ่ะ
มันจะช้ำ
มันจะทำให้ลำต้นของเขาช้ำ
อ๋อครับ
การส่งของเรามันก็จะทำให้ลำต้นเขาแตกแล้วเขาจะไม่สามารถอยู่ได้นานค่ะเนี่ยเราจะใช้วิธีการตัดส่งคือเราจะไม่ถอนราก
เตรียมแปลงมาแล้วเมื่อ
ถ้าเราถอนรากเขาเนี่ยเราจะไม่ได้เมล็ดพันธุ์ต่อไป ถ้าเราตัดที่ค่ะเราตัด
อ๋อครับ มันก็จะมีรุ่นต่อไปใช่ไหมถ้าตัด
ใช่ค่ะ เราจะเก็บไว้เป็นรุ่นต่อไป เราจะดูระยะห่างจากต้นโคนต้นของเขาจะเป็นลำสีม่วงใช่ไหมคะเราจะดูจากพื้นดินขึ้นมาประมาณ3 นิ้วค่ะเราจะตัด
3นิ้ว
เพราะว่าเราจะเห็นว่าเขาจะมีแตกแขนงออกมาเนาะค่ะ เราจะเก็บ
แล้วความสูงเขาประมาณเท่าไหร่ครับความสูงของต้น
เราก็จะตัด ประมาณของเขาเราจะวัดจากที่เราตัดไปแล้ว30
30 เซน
เซนค่ะ
ครับ
จะอยู่ที่20 25 เซนไม่เกิน 30 เซนที่เราส่งบริษัทได้ค่ะ
ครับ ครับ
เราจะดูที่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะเขาจะมียอดของเขาแตกขึ้นมา เพื่อเขาจะแตกใบขึ้นมาอีก เราจะสามารถเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์ได้ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็จะทำกัน เสียดายต้นจังเลย
เวลาในการตัดนี่เราต้องตัดกี่โมง
ค่ะ ถ้าในการตัดจริงๆ เราจะตัดตั้งแต่6
มาครับพี่
โมงเช้า
จะตัดตอนเช้า
เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยที่จริงก็คือส่วนก่อนที่เราจะตัดเราก็จะรดน้ำเขาก่อน แล้วบรรยากาศเนี่ยเราเก็บตอนเช้าอ่ะ
อืม
ผักโขมเขาจะได้น้ำหนักแล้วเขาจะไม่เหี่ยวเขาจะไม่โดนแดด
แล้วก็จะมีรสหวาน
ค่ะรสก็จะไม่ขม
เออ
ค่ะ คุณภาพเขาก็จะได้ดีกว่า
นะคะรสชาติจะหวานนะคะสดชื่น
ค่ะ ค่ะ
อ่ะตัดเสร็จแล้วเรายังไงเอ่ยตะกร้าเราเตรียมอะไรมาคะ
ค่ะ เราก็เตรียมตะกร้าไว้แล้วเราจะเตรียมใบตองในการห่อค่ะ
มีอะไรคะตะกร้าก็เป็นตะกร้าเก็บผักเนาะ
ค่ะ เป็นตะกร้าเก็บผัก
สะอาดต้องเป็นตะกร้าที่สะอาดไม่มีสิ่งปนเปื้อนเนาะแล้วก็เอาอะไรรองใบตอง
ค่ะ เราก็จะใช้ใบตองค่ะ ในการรองเราก็จะเก็บ
ทำไมถึงใช้ใบตองเอ่ย
ก็ใบตองเขาก็ รักษาความชื้นค่ะ เขาจะไม่มี
ไม่ให้เหี่ยวเนาะ
ความใช่ค่ะ ไม่เหี่ยวค่ะ
ค่ะเราตั้งยังไงเอ่ยเวลาเก็บ
แล้ว ก็
การวาง
เนี่ย
เราจะดูลักษณะของความยาวของผักโขมค่ะ ถ้าผักโขมเขาใช่ค่ะ
จะใช้วิธีนอน
เราจะนอนเป็นลายยาวเพื่อที่ว่าเราจะไม่นอนลายขวางนะคะ เพราะว่าขนาดของตะกร้ากับ
อ่า
ใบเขาจะสูงพอดี
เราซ้อนทับกันได้
ถ้าเรานอน ค่ะ
เต็มตะกร้าไหม
ก็ได้ ไม่เต็มค่ะ เพราะว่าเราอยู่ที่ประมาณ 3-5 กิโลว่า แล้วถ้าต้นเขาถ้าลำต้นเขาใหญ่จริงๆอ่ะ
อืม
จะอยู่ที่ 25-40 ต้นจะได้1 กิโล ค่ะแล้วเราก็จะเก็บซ้อนกันค่ะ
อ๋อ
เราจะเก็บหัวท้ายชนกันค่ะ วิธีการเก็บของเขาเราจะเก็บค่ะ
อืมอืมอ๋อวางสลับ
วางสลับหัวท้ายค่ะ
สลับ อ่า
ลำต้นชนกันอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
เราจะเก็บลักษณะชนกันแบบนี้
ก็ตัดอย่างนี้ก็ไม่ค่อยมีดินติดมาเนาะไม
ใช่ค่ะ
่ค่อยสกปรกอะไรใช่ไหมด
ค่ะใชู่ค่ะ
ความสะอาดของลำต้นนิดหนึ่ง
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมก็ดูจริงๆก็ผักค่อนข้างสะอาดเลยแหละ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะเนาะ
เพราะว่าการที่เรารดน้ำให้น้ำตอนเช้าก่อนก็จะเป็นผลดีตรงที่เขาจะชำระล้าง
อ่า ค่ะ
พวกวัชพืชหรืออะไรที่สิ่งแปลกปลอมช่วยได้ด้วยตรงนี้
ค่ะ อ่า เอาดูชุดหนูหน่อยสิเราเตรียมชุดมาตั้งแต่เรื่องชุดเพื่ออะไรเนี่ยชุดอธิบายห็น่อยอธิบายชุดเรานิดนึง
ค่ะก การสวมชุดก็จะเป็นประโยชน์ในการสำหรับการใส่รองเท้าบูทคือเราเดินอย่างเงี้ยค่ะ พื้นเขาก็จะมีน้ำขังบ้างมีอะไรบ้าง
อ่า
การสวมชุดที่ให้เรียบร้อยก็คือ1เราป้องกันว่าไม่มีเส้นผมไม่มีสิ่งแปลกปลอมอะไรในตัวของเราหลุดเข้าไป
อ่า อ่า
ค่ะ ก็จะมีผลดีในการเดิน
ก็คือสวมหมวก
ค่ะ
ใส่แมสนะคะเสื้อแขนยาวรองเท้าบูทให้เรียบร้อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เราก็จะดูความเหมาะสมสำหรับหน้างานของเราค่ะ เก็บจนครบแล้วเราจะเอาเข้าไปล้าง QC ที่ ในที่
ในวิสาหกิจ
ใช่ค่ะ ที่ใช้เก็บ
อืม
อีกทีหนึ่งค่ะ เพื่อเราไม่ให้เขาโดนแสง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ผมชื่อวรพลนะครับสุนทรศัพท์ เรียกง่ายๆว่าอาจารย์ต้นนะครับผมก็จะดูแลในเรื่องของการใช้จุลินทรีย์
อ่า
ซึ่งทำให้ ผักที่เราปลูกเนี่ยเป็นออร์แกนิกนะครับเราเน้นเรื่องของ สารชีวพันธุ์ แล้วก็สารอินทรีย์บริสุทธิ์นะครับ ทีนี้ ขั้นตอนการใช้ของจุลินทรีย์เนี่ย ในหนึ่งร่องที่ความยาวประมาณ 40 เมตร เราจะใช้จุลินทรีย์ทางดินตั้งแต่ก่อนเริ่มปลูก ในอัตรา 5 ลิตร บวกน้ำ 200 ลิตร แล้วลดที่ดินเพื่อให้ทำการย่อยสลายเชื้อรา
นัดนัด
สารเคมี แล้วก็ สิ่งที่เป็นสารอินทรีย์ ให้ถูกย่อยสลายอยู่ในนี้ สารเคมีก็จะถูกทำลายไป แล้วก็จากนั้นเราจะเริ่มหว่านหลังจากเราทิ้งดินให้เคลียร์ประมาณสัก2 วัน เราจะเริ่มหว่านเมล็ด พอหว่านเมล็ดก็จะเริ่ม รอให้เมล็ดงอก พอเมล็ดงอกเราก็จะเริ่มให้น้ำ พอมีใบจริงออกเราจะเริ่มใช้จุลินทรีย์ทางใบที่ ทดแทนอาหารพืชทดแทนปุ๋ย แล้วก็จะใช้มูลสัตว์นะครับ ไปจนถึงระยะเวลาสุดท้ายเลยก่อนเราเก็บ ประมาณ30วัน25วัน ทีนี้พอถึงเวลาตัดเราจะตัดจุลินทรีย์อย่างนี้นะครับ เราจะตัดต้นในลักษณะที่เห็นตรงนี้คือ ต้นจะอยู่สูงขึ้นมาจากดินประมาณ3นิ้ว เพื่อที่จะให้เขาแตกใหม่
อ๋อครับ
ซึ่งเราสามารถตัด แล้วเลี้ยงไปอีกประมาณ25วัน เขาก็จะขึ้นมาประมาณนี้ เราก็จะตัดครั้งที่2ได้อีก เราสามารถทำอย่างเงี้ยได้อยู่ประมาณ3ครั้ง ที่จะได้ผลผลิตที่ดี นะครับ
แปลงหนึ่งตัดได้3รอบ
ประมาณ3รอบนะครับ3มีด เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำทุกวันเนี่ยก็เพื่อที่จะลดต้นทุนของเกษตรกร ลดเวลาของเกษตรกร นะครับเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มากขึ้น
แล้วหลังจาก3รอบนี้เราทำอะไรกับต้นพันธุ์ครับ
จาก3พอเสร็จปั๊บเราก็จะทำการ ไถ นะคือพรวนดินตรงนี้ใหม่โดยที่ให้รากและต้นของเขาเนี่ย ก็ถูกย่อยสลายอยู่ในนี้ กลายเป็นปุ๋ยเหมือนเดิม นะครับ เห็นไหมครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ สังเกตไหมฮะ
ครับสวัสดีครับ
คุณหนึ่งดู
ผมนายสุมิตร ถาดไทยสงฆ์
คนละไซส์
ผู้ใหญ่บ้านแก่นท้าว
เห็นนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกไง
ตำบลบ้านแวงอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์
ไม่ใช่ หนึ่ง
ในฐานะประธานวิสาหกิจชุมชนคลังอาหารชิโล
นะฮะ ขณะที่หว่านเนี่ย สมมติถ้าเอา
ก็หวังว่าในอนาคตเมื่อมันสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัท Kingdom Organic ที่เข้ามาร่วมในวิสาหกิจชุมชนของเราในการ ช่วยเหลือเกษตรกร ให้ความรู้กับเกษตรกรในการทำ ผัก ปลอดสารเคมีในครั้งนี้ ก็ ใน ฐานะประธานวิสาหกิจชุมชนก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งสำหรับทุกท่านที่เข้าร่วมโครงการนี้ครับ สวัสดีครับ